สวัสดีครับแฟนเพจชิลสไปซีวันนี้เราจะไปเตะฟุตบอลการกุศลกระชับมิตร ระหว่างทีม ดารานักแสดงไทยอีสานอินดี้ กับทีม บักสองสาว หรือว่าทีมสุดซอยนะครับทุกคน วันนี้ ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร รอชมนะครับทุกคน ตามมาเลย ไปกันเลย
ปีนี้ตัวมันแรงนิดดี
วันนี้จะพาเจ้ไปเตะบอลครับพี่น้อง
ไปเตะบอล
ไปกองขีไปกองเชียร์
อันนี้ป๋านิพนธ์ครับ
มือประตู
ใช่
ขับรถครับ
เขาก็ลืมไปตัวชิว
อันนี้ไอ้สอ
มือประตู
มือประตูฝั่งตรงข้ามกับป๋านิพนธ์
เอาลูกบุ เมื่อประตูจะเตะไอ้เขาจะเตะอัดเฉียวได้เลยหลุดก็เลยสอน
โอเค เจ้าอันนี้เป็นมือประตูป่ะ
ป้าดูหน้าคนจนว่าเบิร์ดเขาเยี่ยมเดียว
มือประตูปกติเขาจะเอามือหลับ อันนี้เขาจะรับสองเหลี่ยมสองเหลี่ยมนี่ขนาด
ครับ เบิ้งเขาให้กินน้ำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาให้ซิมไหม
เจ้ากะว่าที่กินว่าเห็นกินแล้วมันเลย
เขาให้ซิมไหม
ไปครับเราจะไปดูบรรยากาศ ตามป๋านิพนธ์ไปเลยครับ
ตอนนี้ครับมั่วสนามแล้วครับพี่น้องตามมา
ปีใหม่กับว่า ปีใหม่ได้ไหนกับว่า
มาดูครับกองเชียร์ กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ
กองเชียร์ค่ะ
อ้าวเชียร์ไหม
กองเชียร์ครับ
เย่
ของเท้าสู้สู้ของเท้าสู้ตายของเท้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้
สนามเย้านะปีที่แล้วเนี่ยโอ้เมาแบบ
มั่นใจแค่ไหนครับ
บอกถามว่ามั่นใจแค่ไหน ล้านเปอร์
ร้านเรือสิบ เบิ้งแต่สภาพครับพี่น้องสภาพพี่น้อง
เบิ้งสภาพแต่ละคน
แต่สภาพแต่คนครับตอนนี้ทำมาแล้วครับที่สนามครับ
ได้ไปเอาตะโก้นอนเสื้อสีได้นอนบานเนี่ย
แต่ละพระเจ้าโก้อ่ะ
อ่ำเดี๋ยวเราออกมา
ด้วยโอ้
ตะโก้บ่ย่อมนอนหรอ
100ทอน10 บาทอามบอก
เอา10 บาทพอ ไม่เอาอะไรเยอะ
ไอ้โจ้ เองเห็นพี่นะวันนี้ เอฟซีเลย
เอามือประตู
เอาไปมันแม่ไป
กำลังวอร์มอยู่ครับทุกคน บ่เล่นแล้วดอก
ใบแดงครับใบแดงไม่ใช่ใบแดง มันมา
เดี๋ยวเขาจีไอ้นี่ ไปงานลูกไปที่ตามจะเล่นไทยกินแล้ว
ไหวลองแล้วลองวิ่งแล้วครับลองวิ่งแล้วไม่ไหวเลย
เอ๊ะนักนักบุก ต้องลองนักนัก
เดี๋ยวสัก9:20ผมขออนุญาตรวมตัวด้านข้างสนามนะครับ
เกิดไม่ใช่เลยเด้อ
ฮะ
ประตู จะที่ปล่อยเขาไม่สั่งมาได้เด้
ประตูรู้นี้ละบาดนี้
เอานัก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 เบิ้ง
เดี๋ยวคันเดินในสนามตะตรงลงเป็นประตูก็ได้หาหลังมาแทงเหรอ เอาตะตรงเป็นประตู
ได้เยอะบ่อย
ไหวไหวไหววะ
ไปข้าวเดียวนึงออกมาเรา ตัวรอด
ตายด้วยตายก็
เรื่องทำโกครับเข้ากะ ตอนแรกว่าจะมาเข้ากะออกกะมา ครับ ออกกะมา
เอายืนยืนยืนให้ถ่ายรูป
มือประตูครับ ประตูมือ
หนึ่ง
เดินเข้าแล้วก็เดินออก
ชิวจะพุ่งยางเร็วมันสิบังกล้องเฮา
ขอบคุณครับผม ต่อไปก็ สักกันเลยเนาะเราไปพิธีรีตองมากครับก็คือนักกีฬาจับมือนะจะไม่มือครับผม สองสาววันนี้คนผู้ชิมกองเชียร์มามากกว่า2,000 รถบัสนะครับผมเดี๋ยวเราให้กองเชียร์ผิดหวังสองสาวไม่กี่คนเนี่ย ในสนามแปดแล้ว แปดแล้วแปดแล้ว สีส้มแปดได้ครับแต่สีฟ้าแค่7 คน ยังยอม เริ่มเกมครับผม เป็นฝั่งสุดท้ายจอมาเป็นบอลเชียร์ครับโอ้โหจังหวะนี้ยิงเต็มข้อ ตอนนี้นายคนนี้ไปน้อยพักเป็นกลางเลยนะ มาเป็นกลางที่สุดครับผม จ่ายเข้าไปโอกาสเลย ผมต้องเปิดก่อน เอาละบอลที่ตรงกลางมาจ่ายขึ้นมา เป็นพิโก้โอ้โหเขาติดนั่งเลย สนามมันลื่นนะสนามมันลื่น เป็นกันมาด้วยความแน่นอนนะครับผม บอลกระชับมิตรครับสองพี่น้องสุดซอยสองสาวของเรา จากกันทุกปีครับ จ่ายเข้าตรงกลางมา โอ้เอกครับลงไปปัดยางออกมาครับเคลียร์ดูครับสองคน จ่ายตรงกลางโอ้ยช้าครับจังหวะนี้โดนดักตัวเสร็จแล้วจังหวะนี้โยกมายิง ยังไม่เคลียร์กันอีก ยังไม่เคลียร์กันอีก ดูบอลเนี่ยดูบอลเนี่ย เอาละเปิดเกมการบอลสองคนสองสองแล้วจังหวะนี้ยังจะยิงไม่ลงไม่ยอมยิงยังไม่ออกสักทีฮะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆผมก็ตื่นเต้นไปด้วย ตอนนี้โอ้โหคือสองคนยังไม่หายใจ กรรมการดูไหมกรรมการดูไหม กรรมการ ดูไหม จุดโทษมากรรมการ เบอร์11ปัญญา สโมสรเอ็นเคครับตอนนี้นำเสมอนิดนึงจังหวะนี้บอลอยู่ตรงกลางสนามลุกขึ้นมาแล้วหนึ่งสองสามจังหวะนี้โดนดักครับโอ้โห เอาไหมฮะ ตัวนี้ ระวังกันขวาครับเราสองสาวจ่ายขึ้นไป ไป ออกได้ครับ ขึ้นมาที่ โอ้คุณกลินตัสโมสุดยิงโอ้โห สวยครับผมเชียร์ที่เขา สุดยอดเหลือเกินครับโลกนี้สองสาวไม่ลงนะ กองเชียร์ได้กรี๊ดสนั่นเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะแต่ยังไม่เป็นสกอร์นะครับผม กลับมานะครับยิงเฉียวประตูนี้ให้ขึ้นคะแนนนะฮะไม่ได้เนาะเอาไม่ได้ไม่ได้ จานบอยครับเป็นคนโยนขึ้นมาจังหวะนี้ บอกมานี่มานี่มานี่ไปไหน บอกมาตรงข้ามให้มานี่จ่ายมาที่ปรัชญาลูกหล่อจากเอ็นเค โยกกันที่โอ้โหสเต็ปนี้ ไม่ยกถึงกรี๊ดลั่นเลยครับผม อ้าวต้องร้องเสมอครับ เป็นง่ายๆครับอาจารย์สู้บนวันที่สองมาแล้วอย่างนี้เอาเลยสมิธนิดเดียวครับโอ้โห เป็นเกียรติในโรงเรียนซ้อมหนักเหลือเกินซ้อมคอหนักไปหน่อย วันนี้ขาลอยเลย เป็นตัวออกได้ตลอดเลยครับคือออกสนามแล้วก็ เปลี่ยนก็ออกได้ตลอด ฟังเสียงนกหวีดนะครับผม เล่นเร็วไม่ได้ครับโดนใบเหลืองนะครับรับได้เก็บใบเหลืองนะครับผมระวังนะ หลังมาอาจารย์เจมส์ซัดเลยหรือเปล่าฮะ ง้างเท้าอยู่โอ้โห